ครับผมBAOKASETครับมื้อนี้ผมอยู่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมเป็นฟาร์มของเกษตรกรรุ่นใหม่ครับผมหัวได้จบปริญญาตรีนะครับวิทยาศาสตร์บัณฑิตสัตวศาสตร์นะครับกับลูกศิษย์ผมนี่แหละครับผมบัดนี้เพิ่นบ่ไปไสเลยครับ บ่รู้ว่าเพิ่นมีแนวคิดจั่งใดผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งฟาร์มเกษตรกรรุ่นใหม่เนาะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดี
ผม นายอัครพลคนรู้ครับชื่อเล่นเป่าครับ กะเป็นลูกหลานใน ชาวสัตวศาสตร์กาฬสินธุ์เฮานี่แหละครับผม
ครับอยู่นี่ผู้ไทยหรือผู้ลาวครับเขาวง
ผู้ไทยครับ
ผู้ไทยผู้ไทยเว้าลาวเว้าผู้ไทยเป็นบ่
เว้าเป็นครับผู้ไทยครับ
<laughs> BAOKASETกับผู้ไทยเด้อครับผมโอ้มาพ้อผู้ไทยแต่ว่ามื้อนี้จั่งใดก็ขอเปลี่ยน เป็นภาษาผู้ลาวกันแล้วกันเนาะตอนนี้เนาะได้เนาะป่าเนาะ
ได้ครับได้ครับอาจารย์
เป็นหยังคือบ่ไปเฮ็ดงานนำหมู่
ตอนแรกอะคิดอยากจะไปอยู่ครับแต่ว่าพ่อมาเบิ่งไอ้ทางบ้านเฮานะครับคุณพ่อคุณแม่จังซี่เพิ่นก็เป็นข้าราชการเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานแต่ก็คุณยายครับอยู่คนเดียวที่นี่
อืม
บ่มีผู้ใดอยู่กับคุณยายแล้วก็พอดีมีเงินในทุนก้อนหนึ่งอะครับก็เลยตัดสินใจเปิดฟาร์มของเจ้าของเลี้ยงงัวครับหนึ่งล่ะได้อยู่กับบ้านได้อยู่บ้านครับอาจารย์แล้วก็สองได้
อืม ครับผม
อยู่กับคุณยายครับ
อื
สำคัญเลย
มตัวหลัก
เพิ่นจะได้มีหมู่ครับคือตอนปวสเปาไปฝึกอยู่เชียงใหม่ครับไปฝึกที่ สหกรณ์โคนมแม่ออน
ผมนี่แหละไปนิเทศ
ครับ ไปเชียงใหม่ครับป.ตรีก็ไปสหกรณ์โคนมขอนแก่นครับ
กับโคนมอีก
แม่นครับ
เอ้าบัดนี้ คือบ่เฮ็ดโคนม
ตอนแรกก็คิดอยากจะเฮ็ดอยู่ครับแต่ว่าบ่รู้ว่าจะขายให้ผู้ใด
ถ้าเลี้ยงโคนมเนี่ย มันต้องมีสหกรณ์รับน้ำนมดิบเด้แม่นบ่ครับรัศมีบ่เกิน
แม่นครับ 30 กิโลเมตรครับ
30 เออ 30กิโลเมตรเขาวงเขาบ่มีแม่นเลยบ่
บ่มีครับใกล้ที่สุดก็คือสกลนครครับอาจารย์
ป๊าดบ่ไปส่งบ่ได้เหรอครับนมมันก็บูดตัวล่ะ
มีมื้อหนึ่งคุณแม่เพิ่นใส่ให้ไปซื้อขี้งัวไปซื้อของไอ้บ้านโพนนาดีครับ
อืมอืมอืม
พอดีไปซื้อมันมีกลุ่มเหมือนที่เขาเลี้ยงโคขุนอยู่แล้วครับอาจารย์เขาเพิ่งจะเฮ็ดได้มาปี2ปีเปาก็เลยแบบ
เห็นเลย
เห็นเลยครับก็เลยเปลี่ยนตอนนั้นแหละครับไปศึกษาอยู่
อืม
ประมาณ2-3 เดือนนะครับ
ผม
ที่เป่าเฮ็ดตอนนี้มันจะเป็นกลุ่มนะครับคือเป่าจะอยู่ในกลุ่มของกลุ่มโคขุนไทยเขาวงนาคูครับประธานของกลุ่มท่านอาจารย์พิพัฒน์อินยาครับผม
ชิกประมาณ
สมาชิกของเฮาตอนนี้จะอยู่ที่ 50-60 ไร่ครับอาจารย์
โอ้ก็คือไปขึ้นกับ
หนองสูงครับสหกรณ์หนองสูง
อ๋อ สหกรณ์โคขุนหนองสูง
แมนครับ
เอาบัดนี้มีคำถามมีคนถามใน YouTube ช่อง YouTube ผมหลายเลยว่าเอ้ามันบ่อั้นบ่งัวอยู่หนองสูงครับผม
ในส่วนของอันนี้มันจะเป็นโควต้าครับ ของกลุ่มเฮาจะได้รับโควต้าเป็นปีครับอาจารย์แบบว่าปี
ปีหนึ่งได้เลี้ยงจักโต
แมนครับ
สมาชิกก็จะเอามาแบ่งกัน
แมนครับ
อ๋อดังนั้นก็คือเขาสิฮู้เลยว่าปีเนี้ยเขาสามารถที่จะ ขุนงัวส่งสหกรณ์โคขุนหนองสูงได้จักโต
ใช่ครับใช่
อ๋อพ่อแม่พี่น้องฟังก็โอเคเนาะเขาจะได้เขาต้องไปเป็นสมาชิกเพิ่นก่อน
ครับ
เขาจะฮู้ว่าปริมาณที่เขาสามารถขุนได้โอเคครับผมเดี๋ยวคงสิพาลงไปเบิ่งข้างล่างเนาะ
ครับผม
ไปเดี๋ยว
ไปครับ เชิญเลยครับ
โอ้โหมื้อนี้ อากาศดีมากเลยครับผม
<laughs>
ดีที่ไม่เสียชีวิตว่าซั่นเด้ว่าซั่นบ่แม่น
ดีที่มาตาย
ดีที่บ่ตาย โอ้ครับพื้นที่หลายปานใดนะครับ
ตรงนี้จะประมาณ 1 ไร่ครับอาจารย์
อ๋อ
ไม่ถึง1 ไร่ครับ
แต่ว่าสังเกตว่าเพิ่นสิใช้พื้นที่ใช้สอยให้ได้คุ้มค่าครับซ้ายขวานี่มีหญ้าครับปลูกหญ้าหยังแหน่นี่
ครับไอจะเป็นผมจะปลูกเป็นหญ้าเนเปียแล้วก็เป็นหญ้าหวานครับอาจารย์
อ๋อฝั่งนี้หญ้าหวานเนาะตรงนี้เนาะมีเนเปีย
ใช่ครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังล่องเบิงก็คือหญ้านรกจักรพรรดินะครับ
อ๋อไอ้นรกจักรพรรดิ
ใช่ครับ
นี่ครับฝั่งนี้ครับผม นะครับก็บ่หลายครับแต่ว่าสามารถที่จะเสริมได้เนาะ
ใช่ครับ
เพื่อซอยลดต้นทุนครับ โอ้นี่ครับผม อ่ะมาแล้วครับผมเอาโรงเรือนผู้ใดออกแบบนี้
กะ ไปเบิงของผู้นั่นผู้นี่ครับอาจารย์
โอ้แสดงว่าเป๋าเริ่มต้นเองหมดทุกอย่างเลยแม่นบ่นี่
แมนครับ
อื
ไปเบิ่งของฟาร์มของ
ม
ผู้นั่นผู้นี่กะหลายฟาร์มครับ
ครับผม หลังคาเมทัลชีตเนาะ
ครับ
ครับง่ายๆครับโอ้นี่ครับผมไปเอา
อันนี้จะเป็นเล่ครับงัวระยะสั้นครับผมเลี้ยงอยู่2แบบอาจารย์
ครับผม
เป่าเลี้ยงอยู่2แบบครับคือหนึ่งกับระยะสั้นกับระยะยาวครับถ้าเป็นพวกระยะสั้นนี่ครับเป่าจะหากับพวกตลาดทั่วไปก็ได้หรือว่าตามฟาร์มถ้าระยะสั้นนี่จะมีพวกฟาร์มใหญ่มารับซื้อเลย
อืม อ๋อ
มารับซื้อแบบชั่งกิโลขายจริงไหมครับ
อ๋อเอ้ายกตัวอย่างตัวแรกเลยครับเนี่ยเอาเข้าไปใกล้เลยครับผมมีอันนี้ซื้อมาตอนไหน
ตัวนี้ซื้อมา3 เดือนครับ
เท่าใดครับนี่ตอนซื้อมาตอนนั้น
30ครับ
อ๋อบ่แพงบ่แพงบ่แพง ประมาณนี้เนาะ
<laughs>
ก็ถือว่าโอเคครับแล้ววันนี้
ครับ ถ้าในห้วยเขามาเห็นจังสิเพิ่นเห็นเพิ่นมาคันราคาพอใจกันก็ขายเลยครับแต่ว่า
สั้นครับที่เขาใช้วิธีการเนาะ
ของกลุ่มเฮาเพิ่นจะเซ็นสัญญาไว้ไหมครับกับบริษัทของอาหารจังซี่ไหมครับอาจารย์แต่ว่าเฮาสามารถให้ผู้อื่นก็ได้นะแต่ว่าเขารับซื้อเลยครับ
อ๋อ เฮากับส่งขึ้นขายให้ขึ้นก็ได้
ใช่ครับแมนครับแมน
อ๋อแสดงว่าตลาดนี่รองรับอยู่แล้วบ่ต้อง
แมนครับ
นี่ครับน้องดำน้องดำ ครับวากิวครับวากิว เขาเพิ่นมีวากิวอยู่1 2 3 4มีหาโตนะครับผมวากิวมีหาโตดำเมี่ยมเลย
ตัวดำๆนี่ครับจะเป็นระยะยาวครับอ๋อพันกะตอนแรกเป่าก็ยังบ่รู้เรื่องบ่ทันได้เก่งนะครับอาจารย์แบบเป็นของคณะพันธุ์นะครับ
ครับ อ๋อคณะพันธ์
แม่ครับของพี่อ้อของพี่โคตรอะครับ
อ๋อพี่อ้อคณะพันธ์ฟาร์มโอ้ผู้ใด
ใช่
กลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆผมนะครับน้องอ้อนะครับผมหลังจากที่เขาขุนแล้วเปาว่าสีใส่เวลาโดนไปไหนครับผม
ถ้าระยะยาวนะครับวากิวอ่ะย่างต่ำกับ18 เดือนนะครับอาจารย์
18 เดือนอย่างน้อยเนาะครับเนาะสหกรณ์โคขุนนกสูงเขาก็สิได้มาตรวจร่างกายตรวจอย่างเนาะก่อนลงทะเบียนเท่าที่ผมหูนะ
แมนครับ ใช่ครับ ใช่ครับตอนเพิ่นมาตีหูครับ
อ๋อตีเบิ้งหู
เพิ่นจะมาเบิ่งว่าพร้อมสิตีหูได้หรือเปล่าได้ยังจังซี่ไหมครับอาจารย์
เอาถามเนี่ยตัวที่ได้มาใหม่ๆนี่
ครับ
เท่าไหร่นี่
30อะครับ
ไอ้ส่วนไหลเลือกตัวผู้ตัวแม่เขามา
ส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้หมดเลยครับอยู่นี่
โอ้ตัวผู้หมดเลยนะครับผมบัดนี้
แมนครับ มีแต่บักทึกครับอยู่นี่
มีแต่บักเถิกเนาะผมถามอีกอันหนึ่งครับนี่ข้างบนครับนี่ผมเริ่มสงสัยแล้วครับมันคืออย่างนี้แนะนำเนี่ยไปนะ
<laughs> ไอ้ตัวนี้ไอ้เป่าไปเห็นอยู่ฟาร์มใหญ่ของเพิ่นนะครับอยู่ไอ้ศรีสะเกษมันเป็นไอ้เอาไว้ให้งัวเพิ่นดึงกินนะครับบ่ให้มันกินได้ตลอดนะครับอาจารย์เขาบ่ต้องมาเฝ้านะครับแล้วก็
เป็นเฟื่องมันป่ะครับ
แม่นมันก็จะบ่ค่อยเหี่ยล่ะครับเวลากินเอาของฟาร์มนั้นฟาร์มนี้มาใส่น้ำกัน
โอ้ ครับผม อันนี้พันอย่างน้อนี่แม่ หนูน้อย ว่าไงลูก
<laughs>
อันนี้ก็ว่ากิวมันปะ
แม่นครับวากิว
โอ้ยโอ้องค์ตีนใหญ่ไง
<laughs>
โอ้ยมันขี้ดื้อคักเลยเนาะอ่ะ ฟังนี่คืออย่างครับนี่
จะเป็นหมองเก็บฟางของเฮาครับ
อ๋อเป็นโกดังใหญ่เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวให้เป๋าผ้าไปเบิ่งอาหารนะครับว่าอยู่นี่เพิ่นใส่อย่างไงครับผมเห็นไหมนะครับผม
แมนครับ แมน ครับ ก็จะเป็นมั่นมักครับผม
โอ้หอมซุยกันเลยครับ โอ้ครับ
จะเป็นมันหมักยีสต์
นี่ครับผม มันหมักยีสต์ เอาย่ำตอนไปฝึกงานโคนม
ครับ
มันหมักยีสต์โคนมกินปะ
บัวครับ
แล้ววันนี้เรียนรู้จากไหนนี่เริ่มต้นนับศูนย์เลยบ่เนี่ย
แมนครับเริ่มต้นใหม่เลยครับ
โอ้หอมมากครับพี่น้องอยากให้ได้กินได้ครับผมหอมหอมอีหลีครับหอม หอมเป็นเหมือน มีแอลกอฮอล์นิดนึงอะนะ
หอมจนเมาครับแมนเวลาตักนี่โอ้ยเมาเลยครับ
เมาเลยเนาะ
แมนกาไปเรียนรู้กับไอ้เกษตรกรเพื่อนเลี้ยงมาก่อนนะครับ
ให้ไลฟ์บ่แต่ละมือเวลาให้ช่วงเวลา
ตัวหนึ่งกะต่อคาบอะ 3-4 โลพุ่นครับ
ประมาณ 3-4 กิโลต่อมือ
ต่อคาบแมน ครับ
ไอ้ต่อขาบจักมือแล้วจะขาบ
มือละ2คาบครับ
มือละ2 ขาบเนาะ
เช้ากับแลงก็จะมีกากน้ำตาลมียีสต์แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงแล้วก็ที่สำคัญคือนี่นะครับเปลือกมันล่าง
มีดีครับ บกเกียวด้วยเนาะว่าสีเขียวสีแดงนี่คืออย่าง
บ่เกี่ยวครับผม
สีเขียวเอาไปให้กินวันพุธใช่ไหมสีแดงกินวันอาทิตย์
<laughs> แต่อันนี้จะเป็นเลี้ยงงัวระยะสั้นครับ
อ๋อ
ไอเลี้ยงพวกระยะสั้น
ถ้าเจอตัวนี้ปุ๊บนี่น้ำหนักขึ้นเลยแม่นบ่
แมนครับเอาให้กินมื้อละโล2โลต่อคาบอะครับผสมกับมัน
หญ้าสดเด้ได้ให้บ่
หญ้าสดก็เอาให้ครับจะเอาให้ส่วนใหญ่จะเอาให้พวกระยะสั้นครับอาจารย์แต่คันเป็นระยะยาวจะบ่ค่อยให้กินหญ้าสดครับเพราะว่ามันจะเพิ่นว่ามามันจะไปทำลายไขมันแทรกเพิ่นนะครับคันจะกินก็ต้องเอาไปหมักซะก่อนครับฟางนี่แหละครับอาจารย์เป็นฟางธรรมดานี่แหละครับ เอาให้กินหลังให้อาหารหลังให้มันเสร็จครับ
อ๋อจักมือจักขับ
ก็ให้กินได้ตลอดครับฟางนี่
หมองอยู่เนาะ
แม่นครับ
หมองอยู่โสดบ่นี่โสดบ่นี่
โสดครับโสด
โอ้ยผู้ใดสิมาอยู่น้ำน้อวะฮะ เดี๋ยวสิหาไอ้ลูกสะใภ้ให้ได้ในวันนี้
<laughs>
โอ้มีฮอตเครื่องเสียงบ่ต้องเปิดเพลงอะไรครับว่าแซว
แม่นครับอันนี้ก็
เป่าซื้อครับผมหมองอยู่เนาะ
มองอยู่มองยังล่ะครับ
มีความสุขกันปะ
มีความสุขมากเลยครับอาจารย์
มีความสุขโอ้ผู้ใดอยากมาเป็น สะใภ้ นะครับคุณพ่อเป็นตำรวจนะครับอยู่แถวๆนี้กันเดี๋ยวคอยหลังไมค์กันแล้วกันนะครับเนาะถือว่าเป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งครับของวัยรุ่นยุคใหม่ครับ
ครับ
บ่ไปไสนะอยากอยู่กับบ้านอยากอยู่กับครอบครัวนะ
ครับ
เริ่มต้นตอนช่วงไหนครับนี่จักที่ขึ้น
เริ่มต้นตอนสิงหาครับ
สิงหาเนาะเอาติดตามกันยาวๆเนาะถาเบิ่งว่าโตว่ากิวระยะยาวนะครับว่าสิเป็นยังไงเนาะครับเนาะ
แมนครับ ครับผม
วันนี้เป๋าก็คงต้องเรียนรู้อีกอันนึงก็คือ เฮ็ดจังไดไขมันจังสิแทรกหลาย
แมนครับแมน
แม่นบ่ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่แม่นบ่
แมนครับ
เห็นว่าเพราะว่ามันโตสำคัญเลยเนาะ
ครับคันพี่น้องเพิ่นเขามาเบิ่งกะคุยกันก่อนก็ได้ครับขายกะได้ครับ บ่ใช่ปัญหาว่าแต่ผ่านไปผ่านมาทางเขาวงเฮากะแวะเขามาเบิ่งก่อนก็ได้ครับอาจารย์
แวะเลยเนาะบ่ยากเนาะปักหมุดเลยปักหมุดหม่องใด
แมนครับ สามแยกทางเข้าเทคนิคเขาวงครับ
โตขุนระยะสั้นนี่มันผมว่ามันเป็นเงินหมุนเฮาเด้
แมนครับ
เนาะครับเนาะเพราะว่าถ้าเฮาอยากขายหรือว่าโอเคได้ราคาที่เฮาตกลงกันได้คุยกันได้เป๋าก็มี
แมนครับคือระยะยาวเพิ่นผัดมันโดนครับมันก็จะได้เนาะ
เนาะที่จะอยู่กับเฮา มีเพจมีหยังบ่มีเฟซบ่เอาเว้าเลยเอาเลยเอามาเลย
มีครับไอ้ ฝาก เพจได้นะครับไอ้ซื้อเพจกะ TP อั่งเปาฟาร์มครับ
เดี๋ยวผมค้นเดี๋ยวผมแทรกให้
ครับ
เดี๋ยวผมแทรกภาพให้
เฟ
Facebook เด้
ซบุ๊กกะเปาอัครพลครับ
เปาอัครพลภาษาอังกฤษนะครับผมเบอร์โทรใดครับผม
แม่น ภาษาอังกฤษ เบอร์โทร 0935157371 ครับ
ครับผม
ผู้ใดแวะผ่านมาเขาวงกะโทรหาได้เลยครับแวะเขามากินน้ำเขามาฟังเพลงน้ำเป่าก่อนก็ได้
โดยเฉพาะสาวๆเห็นบ่
<laughs>
ก่อนสิปิดคลิปครับเห็นบอกว่าเป๋ามีของดีอยากให้อาจารย์เบิ่งบ่
อ๋อมีครับม
อยู่นี่มีอย่างอีกเนี่ย
ีไก่ไข่ครับผม
โอ้เป็นแบบไก่ไข่แบบปล่อยนะนี่
แมนครับอันนี้จะเป็นไก่ไข่ของเฮาครับเขามาข้างในครับอาจารย์
โอเคครับ อันนี้ก็เป็นอีก อันนึงเนาะที่เป็นการเสริมจากกิจกรรมที่ เปาได้นำเสนอเมื่อกี้นี่ก็คือการเลี้ยงงูขุนงูขุนมันก็ใช้เวลาโดนนะเจ้าสิว่าเนาะ
แมนครับแมน
ตัวหนึงรอบนึงว่าเห็นเปาบอกว่า18เดือนเป็นอย่างน้อยนะ
ครับ
มีจักโตครับนี่อยู่ตอนนี้
มี400ตัวครับอาจารย์
400ตัว
ครับ
โอ้ครับ ถือว่าเป็นอีกรายได้หนึ่งแม่นบ่เลี้ยงโดนไปนี่ไก่ไข่
แม่นครับ ไก่ไข่นี่เป่าเลี้ยงก่อนเลี้ยงง่วยครับ
ก่อนเลี้ยงงัวอีก
แม่นครับก็จะปีนึงแล้วครับ
โอ้เป็นปีแล้วแสดงว่าไข่เบอร์ใหญ่แล้ว
แม่นครับ
400ป่ะเข้าไปข้างในอันนี้ก็ออกแบบเองบ่คอก
แม่นครับเพราะว่าเป็นคอกหมูเก่าของคุณพ่อครับ
สุดยอด อ๋อคุณพ่อก็เลี้ยงหมูมาก่อน
แม่นแต่ก่อนเพิ่นเลี้ยงหมูครับมันเป็นคอกหมูเก่าเพิ่นเป่าก็เลย มาเฮ็ดใหม่เป็นคอกไก่ซะ
โอ้บ่ธรรมดานี่400เนาะเงินรายวันเลยเด้นี่
แม่นครับกับพ่อได้รายวันแหละครับอาจารย์
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาสุดยอดสุดยอดอยากมาเบิ่งงัว ยังบ่จบเลยครับมีของแถมอีกผู้ใดอยากเลี้ยงไก่ไข่ครับ นี่ครับทุกอย่างครับผม
แล้วก็ของทางเฮาก็มีไอ้ มีฝุ่นขี้ไก่ขี้งัวขายพร้อมนะครับ
อ๋อทุกอย่างอันนี้เอาง่ายๆเนาะพี่น้องเห็นค้อนบ่
แม่นครับ
ไก่เพิ่นสิมักนอนค้อน ครับแล้วใส่หั่งมันหั่งไข่อยู่ไส
อยู่ตรงนี้ครับนี่ครับไข่ก็จะนี่แหละครับประมาณนี้
อ๋อ ไหนขอเบิ่งแหน่ขอเบิ่งแหน่ โอ้ เก็บมื้อละจักรอบนี่
มือละ2รอบครับก็แล้วแต่
มื้อละ2รอบนี่ครับ เพิ่นก็มาไข่ใส่จังซี่แหล้วครับผม
ครับ
ไปเอาไปส่งใส่ไข่
โรงพยาบาลแน่โรงเรียนแน่แล้วก็ตามชุมชนของเฮาแหละครับส่งเคอรี่ก็ได้นะครับอาจารย์
เอาจริงเหรอครับ <laughs> ว่าเล่นไรมานี่
แม่นครับเคอรี่ก็ส่งได้ <laughs>
นี่ครับ เขามีความสุขครับ400แม่ครับ400ตัว ถ้าเลขกลมๆก็คือได้มื้อละ400ฟองอะนะ ตอนนี้มันบ่ได้บ่
บ่ถึงครับเพราะว่าเพิ่นกะอายุจะ
300 ปี
นั่นแม่นครับมันก็จะ
บางโตก็พัดขน
แม่นครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ300แหละครับจะได้มื้อละ
เอาครับผม
7-8 แผงครับ
7-8 แผงแผงละ
แผงละ100 บาทครับ
สุดยอดเลยครับรายได้เป็นรายวันเลยครับนี่ครับพี่น้องครับ ให้เบิ่งคอกไก่ครับ เป็นอีกอาชีพเป็นรายได้เสริมครับจากการเลี้ยงงัวซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการขุนนะครับเป็นเวลานานๆข้อถ้าผู้ใดสนใจก็แวะคุยกับน้องเปาได้เลยนะครับผม มีความสุขครับผม ร้องตลอด ให้อาหารง่ายบ่ อาหารเม็ดเลยมันบ่
แม่นครับเป็นอาหารเม็ดเลยครับ110 กรัมต่อตัวต่อวันนะครับก็เพิ่นก็ได้กินกับงัวครับแบบหญ้าบดจังซี่ก็เอามาให้เพิ่นกินนำแม่นครับพวกหญ้าบดแบบหญ้าเนเปียบดมาผสมกับ
กินได้มันบ่ครับ
อาหารให้เพิ่นครับ
คมต้นตะกบ ลูกออกมาลนไก่ก็กินได้อีก
แม่นครับผม
อันนี้คือคิดเองบ่หรืออย่างนี้
แม่นครับ
ต้นตะกบบ้านเฮานะครับนี่หน่วยมันขึ้นมานี่ลนลงมาไก่กินได้ครับเป็นอาหารมัน
กะเพิ่น แม่นครับ พอเวลามัน ลูกมันตกลงพื้นไก่ก็จิกกินครับ
ครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกฟาร์มหนึ่งครับที่น่าชื่นชมครับจากน้องรุ่นใหม่ครับเนาะที่ฮักในการมีอาชีพเป็นเกษตรกรแล้วก็เพิ่นได้มีโอกาสอยู่บ้านนะครับครอบครัวอบอุ่นครับน้องเปานะครับอัครพลคนรู้นะครับอยู่ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมอาจจะบ่ได้ลงรายละเอียดลึกเช่นการผสมสูตรอาหารโน่นนั่นนี่เป็นยังไงนะครับผู้ใด อยากเรียนรู้หรือว่าอยากสนใจอะไรก็ต้องติดต่อน้องเปาตามเบอร์โทรที่ผมสิให้ตรงนี้เนาะครับผม
ครับผม ผู้ใดอยากเลี้ยงงัวนะครับแวะเข้ามาเล่นนำกันมาถามมาสอบถามมาแลกเปลี่ยนความรู้กับเป่าเป่ากับอยากฮู้อยากหยังอีกหลายเลยครับเพราะว่าเป่ากับเพิ่งเฮ็ดยังบ่ทันได้มีความรู้หยังหลายบ่ทันได้เก่ง
ขอบคุณน้องเปาครับมื้อนี้ครับที่ได้ต้อนรับผมเป็นอย่างดีครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมครับ
ขอบคุณครับโอเคครับบ่รบกวนแล้วครับเพิ่นก็ นะครับความรู้ครับในการ ลงทุนเฮ็ดงานโดยเฉพาะ เป็น เจ้าของกิจการเองนะครับบ่ได้ขายไผแล้วครับผม เจ้า ขอบคุณครับ